ใส่กางเกงในก่อน
อ่าใส่เลยครับคุณเซงใส่ก่อนเลย
คุณเสกคุณเสกมาโชว์ตรงนี้เลยครับ คุณเสกมาตรงนี้ครับ
อ่า
ครับใส่ไม่ใช่ใส่หัวครับคุณเสกเอากางเกงในใส่หัวอย่างเดียวแล้ว
ใส่ใส่ใส่ อ่าต่อไป
เอาเข้ามา
ต่อไปเข้ามา ใส่คอใส่คอมัดมัดใส่คอมัดใส่คอ
อยู่ห้องพยาบาล
มัด
ตะกร้านึงมันจะมาคู่กันนะหยิบมาหนึ่งคู่ได้เลย
อ่าอย่างนี้นะอ่าทดสอบ
อ่าใส่เองนะครับใส่เอง
ใส่เองนะครับอ่าต่อไปอ่า
หมวก
ดูนะครับ
ใส่หมวก
อ่าเสร็จแล้วอ้าวสมมตินะครับอ่าซูเปอร์แมนมาแล้วนะครับนะอ่า
อ่า ปรบมือให้คุณเสกนะครับปรบมือหน่อย
ปรบมือหน่อยนะครับอ่ามาบินมาซูเปอร์แมนบินมานะครับ
นี่ครับนี่ นี่แบบนี้เลยนะครับ
อ่ากลับมาแล้วก็ถอดอ่าถอดถอดหมวกกันน็อกก่อนก่อน
แล้วก็เปลี่ยนคนต่อไปเลยครับ เปลี่ยนคนต่อไปเลยนะ
ถอด ถอดปุ๊บอ่าถอดชิ้นที่หนึ่งวางเลยวางเลย ถอดชิ้นที่สองแล้วก็ถอดชิ้นที่สามอ่าแล้วคนต่อไปก็ใส่ต่อนะ
อ่ะแบบนี้นะครับแบบนี้เลย
นะช่วยใส่ได้ไหมช่วยใส่ได้ไหมคุณคุณคุณทีม
อ่ะอนุญาตให้ช่วยใส่ได้เลยฮะ
ช่วยได้ช่วยได้นะครับช่วยได้นะนะพร้อมไหมยัง
ช่วยใส่ได้ครับ อ่าพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วอย่าเพิ่งวางก่อนวางบนโต๊ะก่อนวางบนโต๊ะก่อนอ่าใครมีเสื้อแขนยาวเอาออกก่อนก็ได้นะ
บอกแล้วนะครับ
นะครับ
อย่าใส่ผิดนะครับ ไม่ใช่เอาหมวกกันน็อกใส่เท้าเอากางเกงในสวมหัวไม่ได้นะครับ
อ่าพร้อมยังพร้อมแล้วนะ
เอาแล้วพร้อมแล้วขอเสียงนกหวีดจากครูโยครับหนึ่งสองไปแล้วครับ
อ่าไปเลย
เอาแล้ว เอาแล้วใส่หมวกกันน็อกครับ
ใส่หมวกกันน็อกเลยเร็ว
มัดให้แน่นก่อนครับผูกผ้าให้แน่นก่อน
ใส่หมวกกันน็อกเลย
ผูกผ้าให้แน่นก่อนครับ
ถูกไหมแน่นะ
ผูกผ้าให้แน่นก่อน
ถูกไหมแน่ๆนะเร็วๆจับ
ครูเฟลดึงกางเกงใน ดึงกางเกงในขึ้นนิดนึงครูเฟล
เออแค่นั้นแหละอ่ะใส่ใส่หมวกกันน็อกก่อนไปเลย
ได้ผูกผ้าให้แน่นก่อนครับ เร็วไปเร็ว
ไปเลย ไป
ไปแล้ว
ไป ไป
ไปแล้ว
ไปเลยไปเลย
ไปแล้ว ไปแล้ว
เอาอ้อมกลับมาอ้อมกลับมา
นี่
เอาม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 า
นี่ ครูแพรมาแล้ว
เอา ถอดเลยถอดหมวก
สีชมพูนำ
เอาใส่
สีแดงตามมา
ใส่ใส่
สีน้ำเงิน สีแสดช่วยกันใส่ครับ
ถอด ใส่เร็ว
ใส่เลย
ใส่เร็ว
ถอดกางเกงในถอดกางเกงใน
เร็วเอา ไปเร็ว
เร็วครับ เร็ว
ไปไปเลยไปไปเลย
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
เอา
สีสีชมพูนำแล้ว สีชมพูนำสี สีชมพูนำแล้ว
สีแดง
สีแดงนำแล้ว
สีแดงอ่ะ
สีน้ำเงินเร็วๆสีแสดสีแสดเอาผ้าตัวเองมาด้วย
เอาเร็วๆครับเร็วๆเร็วๆสีแดงสู้ตาย
เร็วเร็วเร็ว เร็ว เอา เร็วครูจะเอายังไงกันหนูอย่าให้กันตีครูจะเอากางเกงในกันอยู่
เอาเร็วเร็ว
ไปแล้ว
เร็วเร็ว
สีน้ำเงินไปแล้ว
เร็วเร็ว
ชูมือด้วย ชูมือด้วย
ไป
ชูมือด้วย
ไป
ไปแล้ว คนสุดท้าย คนสุดท้ายหรือยัง
เอาเร็ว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  เอาสีแดงมาเร็วเร็วครับสีแดง
สีแดงเอาแล้วครับตอนสี
เอา เอาถอดหมวกใส่เลย
สีอะไรน้ำอยู่ สีแดงหรือสีน้ำเงินไปแล้ว
เอา
สีน้ำเงินไปแล้ว
เอาเลยครับสีแดงมาแล้วใส่กางเกงเร็ว
ไปแล้ว เฮ้ย
อย่ามา
เฮ้ย สีสีชมพู เฮ้ย เอาไปหวังดีหวังดีกับเพื่อน เอาของสี
ไป ไป
ไปแล้ว
ไปเลยเอาเอา
ไปเร็วๆครับไปเร็วๆเฮ้ยสีแดง สีแดงสลงอยู่ไหน
วิ่งมาเลยวิ่งมา
เฮ้ย ไป เร็ว
เอา
เฮ้ย
กลับมาเก็บก่อน
ถ้าใคร
เอาครูแพรวครูแพรวเก็บให้แล้วเร็ว
ถ้าใครดูด้วย เร็วๆของเรา ของเราอยู่นี่
เอา
เร็ว
สีน้ำเงินเสร็จแล้วแล้วเอาเร็วๆชมพูแดง
สีน้ำเงิน สีชมพู สีแดงกับสีแสดคนสุดท้าย
แดง เร็ว เร็วเร็ว
สีแดงไปแล้ว สีแสด
เร็วเร็วเหลือชมพูอีกเร็วเร็ว
สีแดงไปแล้ว
เร็วไป
ชมพูเร็วๆแดงไปแล้ว
ไปไป ไปเร็ว
แดงไปแล้ว เร็วเร็วสีแดงไปเร็ว สีแดงไปเร็วอีก เร็วอีก
สีแดง สีแดง สีแดงเอาเหลือสีแสดอีก
อ่า
เออถอด
อ่า
ถอดเอ
ชนะ
ออ่ะที่หนึ่งสีน้ำเงินนะครับ
อ่าสีน้ำเงินครับ สีน้ำเงินนะ
อ่าที่สองสีชมพู
ที่สองสี ชม ชมพูครับที่สามสี
สี สีแสดนะครับอ่า
แสดครับสีแสดครับ ที่สี่สีไม่อยากบอกว่าเป็นสีแดงนะสีสี่นะอ่ารับรางวัลครับ รับของรางวัลครับ
ครับในโอกาสนี้เรียนเชิญคุณครูวราพรไขแจ้งให้เกียรติมอบรางวัลนะครับ